สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรหลังบ้าน channel นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะครับ เพื่อนใหม่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็จะ มาเปลี่ยน ลูกรอกดันสายพานนะครับ สำหรับรถ ฮอนด้า City ZX นะครับ ปี 2006 เนื่องจาก เสียงดังนะครับ ตรงลูกรอกหน้าลูกปืนน่าจะแตกนะครับ นี่ เราอะไรนี่ครับ เราซื้อมา ทั้งลูกเลยนะครับวันนี้ เปลี่ยนทั้งลูกเลย NSK นะครับยี่ห้อ NSK Bearing ในราคาประมาณ300 บาทนะครับ ข้างในก็จะมี ลูกรอกตัวใหม่นะครับ พร้อมลูกปืน มาพร้อมนะครับ ส่วนมาก ในกลุ่มเพื่อนๆเขา จะเปลี่ยนแต่ลูกปืนนะครับ สำหรับ ผมก็ เปลี่ยนทั้งลูกเลยนะครับ นี่ครับอุปกรณ์ของเราก็จะมีนะครับอุปกรณ์ถอด ก็จะมี บล็อกนะครับ มีบล็อกมี กุญแจเบอร์12นะครับตัวนี้ กุญแจแหวนเบอร์12สำหรับไขลูกรอกนะครับ แล้วก็จะมีกุญแจ เบอร์24กุญแจใหญ่ เอาไว้ คล้องแล้วก็งัดนะครับ นี่ครับ อันดับแรกเราก็จะมาคลายน็อต ตัว ยึดนะครับ ตัวยึดกับ ไดชาร์จนะครับตัวนี้ต้องคลายน็อต เบอร์12นะครับคลายออกก่อน วิธีไขนะครับ ถ้าเราไม่มีบล็อกเราจะใช้กุญแจเบอร์12แล้วก็กุญแจเบอร์24นะครับคล้องกัน แล้วก็งัดเลยนะครับ ใส่ลงไปนะครับ นะครับ งัดนี่เลย ใช้กุญแจเบอร์ 24 งัด นี่ครับ นี่ครับ มันจะออกง่ายนะครับ นี่เราก็หมุนออกได้เลยนะครับ หลุดออกมาแล้วนะครับเนี่ย เราจะมาเปลี่ยนนะครับ เอา ทำสะอาดนะครับ เอาแหวนมาใส่ตัวใหม่นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะประกอบเอาไปประกอบใส่คืนนะครับ อัดแน่นๆนะครับ ตึงนะครับดันโซ่ดัน มาล็อกตรงนี้ครับ ดันสายพานตัวนี้นะครับ คือหมุนเข้า ตึงสายพานนะครับตัวนี้ ดึงสายพาน พอแล้วก็ล็อก จะมีตัวล็อกนะนี่ ขันล็อกให้แน่นนะครับตัวนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปสตาร์ทรถดูนะครับ เสียงเงียบแล้วนะครับ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการเปลี่ยนลูกรอก ดันสายพานนะครับของรถ Honda City ZX ปี 2006 นะครับ เปลี่ยนเองได้นะครับ แต่มันจะยากตรงที่ ขันน็อตออกนะครับน็อตมันจะแน่น ครับ นี่นะครับอันไหลที่เปลี่ยนออกมันก็ยังดีอยู่นะครับ เปลี่ยนแค่ลูกปืนนี่ก็ใช้ได้นะครับ แต่เราได้สั่งอันใหม่มาก็เลย ใช้อันใหม่ไปก่อน อันนี้เก็บไว้นะครับ หาลูกปืนมาเปลี่ยนใหม่ ไว้ใช้ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ